อืม
อืม
อ่าจัดเลย
เขาอุตส่าห์อยากจะให้กำลังใจ
กลัวไม่ไหวก็จะได้บีบ
ฮะ
กลัวเขาไม่ไหวเออก่อนหมอนะเอาก่อน
ฮะแฟนหนูน่ารักจัง ไม่เจ็บหรอกนิดเดียว แล้วหนูมากันยังไงคะ
อ๋อ
อ๋อ อันนี้นะคะหนองมีหนองด้วยหรอก น่าจะมีเล็บแทงด้วย ถ้าเรายิ่งตัดเข้าโค้งมากเท่าไหร่เนื้อข้างๆมันเยอะ พอเนื้อ
เล็บตัดเล็บที่ถูกเนี่ยคุณตัดยังไงเหรอครับปกติ
ให้เล็บมันยาวพ้นขอบแล้วก็ตัดตรง
ให้มันตรงอย่างนี้เลยใช่ไหมครับให้ขอบ
ให้แบบมนได้ค่ะก็อย่างนี้อย่างนี้ ให้ให้เล็บมันพ้นขอบแล้วก็ตัดตรง แต่อย่าโค้งพอเราโค้งเข้าไปเนื้อตรงนี้จะเยอะ พอเยอะเสร็จเราไปชนไปเตะมันก็จะทำให้เราเจ็บเนาะ วิธีแก้ก็คือตัดหนังอย่างนี้ออก อืม แค่นี้ เนาะ
ตัดหนังใช่ไหม
ใช่ ตัดหนังแทนการตัดซอกเล็บ ตัดหนังออก มีหนองด้วย อะไรนะคะ
เอาเอา ตาไว้
หนึ่งสอง อืม อือหือ
ถึงนะครับ
อ่ะ
อืม
ฮัลโหล
อืม
เดี๋ยวนะหนองต้องค่อยๆกลัวเดี๋ยวมันพุ่งปี๊ด เสร็จอ่ะปิดคลิปเพียมหน่อย สุดหล่อ